บทที่ 1241 ดาวเฮงหลอดแห่งโลกปีศาจข้อผิด ดาวเฮงลึกลับมากและรู้ว่าใครจะเป็นจักรพรรดิองค์แรกในอนาคตเจียงเฉินยังถามคำถามในใจและถามว่าที่ดาวการปล้นครั้งที่4ของแผ่นดินคืออะไรกันแน่ฉันได้ยินมาว่าใครก็ตามที่สามารถเปิดตราแผ่นดินใครก็ตามที่สามารถ ได้รับของขวัญจากสวรรค์และดินของขวัญแห่งสวรรค์และโลกนี้เป็นครั้งแรกมันคือการสร้างสี่ความทุกข์ยากหรือไม่ ไม่ใช่ ดาวเฮงกล่าวว่าผู้ที่ผนึกสามารถได้รับของขวัญแห่งสวรรค์และโลกได้แต่นี่คือไม่ใช่ที่สุดแห่งกา รถร้างแผ่นดินลือกันว่าการสร้างสาวกขั้นสุดท้ายนั้นสัมพันธ์กับความลับสุดยอดแห่งสวรรค์และโลกมีบางอย่างเกี่ยวกับแผ่นดินที่ถูกผนึกและสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีใครรู้คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนแรกที่เข้าสู่ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทำไมคุณถึงไม่รู้เรื่องนี้เจียงเฉินมองไปที่ดาวเฮงด้วยความสับสนและพูดว่า ฉันคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้วนี้ดาวเฮงดูเขินอายเขาไม่พูดอะไรอีกและเดินตรงไปที่ประตูหน้าทันทีที่เขาเข้าใกล้ประตูแสงสีทองก็ตกลงมาแต่แสงสีทองไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆแก่เขาหลังจากที่เขาเข้าไปในประตูเขาโก้ คูหันไปมองเจียงเช่นข้างนอกทักทายเขา พี่เจียงมาเร็วๆนี้เจียงเช่นพยักหน้าและเดินไปพร้อมกับก้าวย่างหน้าประตูมีแสงสีทองนี่คือรูปแบบที่ทรงพลังที่สิ่งมีชีวิตธรรมดาไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ทันทีที่ร่างของเจียงเช่นสัมผัสกับแสงสีทองแสงสีทองก็ตกลง มาในขณะนี้ร่างกายของเขาสั่นแต่นั่นคือทั้งหมดหลังจากที่ร่างกายสั่นเทาเขาก็ผ่านแสงสีทองและเข้าไปในประตูพื้นที่ในประตูใหญ่มากแต่ไม่มีอย่างอื่นในนั้นมีเพียงสิ่งมีชีวิตบางตัวเท่านั้นดาวเฮงกล่าวว่าฉันได้ยินมาว่าลูโอบิงลงไปที่ภูเขาก่อนเวลาเพื่อค้นหาเจ้าชายที่มีเสน่ห์ในหัวใจของเขาและต้องการเห็นพระทั่วโลกเพื่อดูว่าเขาชอบเขาก่อนการแข่งขันหรือไม่รับสมัครญาติเขาเดินเข้าไปใกล้เจียงเฉินและกระซิบว่าพี่เจียงเงคุ นะต้องทำงานหนักพยายามเป็นคนแรกที่จะได้ขึ้นไปที่ชั้น9ทานอาหารเย็นกับหลัวปิงและสร้างความประทับใจให้กับเธอข้าจะลืมมันเจียงเฉินส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าเพิ่งมาดูความตื่นเต้นฉันมีภรรยาแล้วดาว เฮงกล่าวทันทีว่าผู้ชายภรรยา3คนและ4นางสนมเป็นปกติแล้วจู่ๆก็เช่นกันรู้แจ้งมากฉันเข้าใจคุณได้เจียงเช่นเหลือบมองดาวเฮงอีกครั้งชายอ้วนคนนี้รู้ทุกอย่างจริงๆรู้ทุกอย่างแม้แต่แท้งกูภรรยาของเขาก็ รู้ดูเหมือนว่าเมื่อเห็นความคิดของเจียงเชนดาวเฮงยิ้มโอเคไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ไปกันเถอะเขาก้าวไปข้างหน้าและเดินไปข้างหน้าข้างหน้ามีบันไดที่ทางเข้าของบันไดสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนมนุษย์จำนวนมากรวมตัวกันดาวเฮงแนะนำรูปแบบนี้ถูกสร้างขึ้นโดยลูโอบิงเองยิ่งสูงเท่าไหร่ความกดดันยิ่งมากขึ้นมันไม่ง่ายเลยที่จะปีนขึ้นไปที่ชั้น9ได้สำเร็จเจียงเช่นถามตอนนี้มีทั้งหมดแล้วสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่มาที่นี่ดาวเฮงส่ายหัวและพูด ว่าฉันจะรู้ได้อย่างไรแต่ควรมีวีรบุรุษมากมายในโลกนางฟ้าและโลกของพระเจ้าแต่พี่เจียงไม่ต้องกังวลที่อายุใกล้เคียงกันคุณแน่นอนมันเป็นการดำรงอยู่ยงคงกระพันหลังจากพูดเขาก็ดึงเจียงเฉินและจากไปทันทีที่เขาดิ นอขึ้นบันไดเจียงเช่นก็รู้สึกถึงแรงกดดันดูเหมือนว่าภูเขาขนาดใหญ่กำลังกลิ้งลงมาและกดทับเขาเขาประมาทอยู่ครู่หนึ่งทำให้ร่างกายของขางอภายใต้แรงกดดันอย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็ปรับตัวแม้จะกดดันมากแต่ก็ไม่เป็น ผลสำหรับเขาดาวเฮงก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไรเดินไปข้างหน้าในขณะที่เดินและพูดว่า อย่าดูถูกแรงกดดันของขบวนการถ้าคุณต้องการปีนขึ้นไปที่ชั้น9อย่างน้อยที่สุดคุณต้องมีพลังของนางฟ้าและในบรรดารุ่นน้องมีคนเพียงไม่กี่คนที่กลายเป็นอมตะและพูดได้ว่าไม่มีเลยไม่เพียงเท่านั้นแม้ว่าคุณจะมี พลังอมตะคุณยังต้องมีร่างกายที่แข็งแรงหากไม่มีร่างกายที่แข็งแรงคุณจะไม่สามารถปีนขึ้นไปได้เลยเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเช่นรู้สึกกลัวเล็กน้อยและกล่าวว่าคุณต้องเข้าถึงพลังอมตะเพื่อปีนขึ้นไปที่ชั้น9ได้สำเร็จฉันคิดว่าฉันควรยอมแพ้ฐานการเพาะปลูกปัจจุบันของฉันยังไม่ถึงระดับนี้เลยและฉันก็ยังห่างไกลจากการเป็นอมตะมันอยู่ห่างออกไป 108,000 ไมล์เจียงเฉินมีความรู้มากเขาได้เข้าสู่ขั้นที่8ของพระวิญญาณบริ อุดเท่านั้นแม้ว่าคุณจะใช้ไพ่ยิปซีคุณก็สามารถฆ่าพวกอมตะได้แต่นี่เป็นเพียงการยืมกำลังภายนอกเขาเชื่อว่าเขาไม่มีพลังอมตะดังนั้นเขาจึงไม่สามารถปีนขึ้นไปบนชั้นเหล่านี้ได้เฮยาดาวเฮงเห็นเจียงเช่นหันกล กลับมาและกำลังจะลงไปชั้นล่างเขาดึงเขาทันเวลาและพูดว่าถึงจะพูดอย่างนั้นแต่คุณไม่สามารถปีนขึ้นไปที่ชั้น9ได้และไม่มีใครอื่นได้อาหลัวปิงจะเลือกคนจากระดับสูงสุดเพื่อรับประทานอาหารเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียง เฉินก็ตกอยู่ในห้วงความคิดคนแรกที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตยังเป็นผู้หญิงเขาอยากรู้มากกว่าหลัวปิงนี้เป็นอย่างไรคิดดูแล้วก็ยังตัดสินใจขึ้นไปดูส่วนจะกินข้าวเย็นกับอัจฉริยะอย่างหลัวปิงได้หรือ ก็แล้วแต่ความโชคดีขณะนี้ชั้น9ข้างหน้าต่างมีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงสวมชุดสีชมพูผมยาวสีดำและใบหน้าของเธองดงามราวกับงานศิลปะที่แกะสลักอย่างปราณีตไม่มีตำหนิใดๆผิวก็สวยนิ้วก็หักดวงตาของเขาชัดเจนและเต็มไป ด้วยพลังเธอมีเกียรติไปทั่วร่างของเธอราวกับนางฟ้าที่เดินออกมาจากภาพวาดไร้ซึ่งกลิ่นไอของความเป็นมนุษย์เธอคือหลัวปิงลูโอบิงเป็นที่รู้จักในฐานะผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมนุษย์อย่างไรก็ตามในขณะนี้ลูโอบิงมี ปัญหาอย่างมากใบหน้าที่สวยงามและไม่มีใครเทียบของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าเธอจับคางของเธอไว้ในมือมองออกไปนอกหน้าต่างและจ้องมองสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านล่างด้วยความงุนงงเธอมีความสามารถที่เหนือชั้นและ มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดเมื่ออายุยังน้อยเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของการโจรกรรมแล้วและเขาอยู่ห่างจากแดนสวรรค์เพียงหนึ่งก้าวอย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้บรรพบุรุษของอาณาจักรเทพสั่งให้เธอแต่งงานกับอัจฉริยะของโลก และตระกูลหมิงนี่เป็นโอกาสเดียวที่ชาวลูโอจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนดิมมิ่งตราบใดที่พวกมันรวมตัวกับโลกและดาวพลูโตสิ่งมีชีวิตในตระกูลลูโอจะสามารถเดินทางไปยังโลกผ่านรูปแบบ teleport ของสวรรค์โลกและนรกเพื่อชิง ความโชคดีลูโอบิงไม่เต็มใจโดยธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นอัจฉริยะที่หายากแต่เธอก็ไม่ดูถูกมันเธอไม่ต้องการให้การแต่งงานของเธอถูกครอบงำเธอจึงเสนอการแข่งขันเพื่อคัดเลือกญาติอัจฉริยะของเผ่าอันเดอร์เวิลด์ของคุณแข็งแกร่ง มากไม่ใช่เหรืองั้นมาแข่งกันเอาชนะฉันแล้วฉันจะแต่งงานจึงมีการจัดการแข่งขันเพื่อคัดเลือกญาติคุณหนูในขณะนั้นสาวใช้ที่มีเสน่ห์เดินเข้ามายืนอยู่ข้างๆแล้วเรียกออกมาอย่างแผ่วเบาหลัวปิงที่ครุ่นคิดอยู่ได้ตอบ ก้มองดูสาวใช้แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีคนอยู่ที่นี่อัจฉริยะของตระกูลเอิร์ธหมิงมาถึงแล้วอัจฉริยะของตระกูลเทียนหมิงมาถึงแล้วและฉันได้ยินมาว่าโกเดรียมถือกำเนิดขึ้นอัจฉริยะผู้ไร้เทียมทานเขาชื่ออะไรมู่เจิง อยู่ที่นี่หรือเปล่าเสียงของหลัวปิงดังขึ้นเสียงเธอไพเราะมากไพเราะมากไพเราะมากการฟังเสียงของนางเป็นความเพลิดเพลินอย่างยิ่งสาวใช้ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าคุณหนูสิ่งที่คุณพูดยังไม่ถึงแต่ดาวเฮงพาชายหนุ่ม มาและตอนนี้เขาได้เข้าไปในหอคอยแล้วดาวเฮงลูโอบิงยืนขึ้นทันทีกล่าวว่า ดาวเฮงหลอดแห่งโลกปีศาจใช่นั่นคือเขาวุ้ยหลัวปิงสูดหายใจเข้าลึกๆและบ่นว่าไม่เลวเลยที่ดาวเฮงปรมาจารย์แห่งโลกปีศาจนำมาเอง ตอนที่ 1242 ชูชูก้าวข้ามความทุกข์ยากข้อเจียงเช่นไม่เคยคิดเลยว่าดาวเฮงที่ติดตามเขาและเรียกเขาว่าพี่ชายคนโตเป็น Lord of Demon Realm อาณาจักรปีศาจ1ใน7อาณาจักรนอกจากนี้ยังเป็นอันดับสูงสุดในบรรดา7โลกรองจากโลกมนุษย์เพียงครั้งที่2ท่าน และในขณะนี้เจียงเช่นได้ปีนขึ้นไปบนชั้น3ของหอคอยแล้วพื้นที่บนชั้น3ก็ใหญ่มากเช่นกันและบนชั้น3ก็มีสิ่งมีชีวิตมากมายเช่นกันเจียงเช่นไม่สนใจเลยที่จะปีนขึ้นไปใน3ชั้นแรกแต่เจียงเช่นรู้ถึงความแข็งแกร่งของตัวเองและความแข็งแกร่งของเขาสามารถขึ้นไปได้เพียงชั้นที่6เท่านั้นยิ่งถอยกลับยิ่งยากขึ้นเจียงเช่นอยู่ในเดมอนเรียมมาหลายปีแล้วตอนนี้โลกที่ไหนสักแห่งพื้นที่อยู่ในซากปรักหักพังและท้องฟ้ามีเมฆมากและไม่ มีชีวิตบนยอดเขามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไขว่ห้างผู้หญิงคนนี้ยังมีใบหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้สวมชุดสีดำและผมยาวสีดำในขณะนี้ผมยาวของเธอกำลังเต้นระบำและร่างกายของเธอก็เปล่งประกายออร่าที่แข็งแกร่งไม่ไกลนักมีผู้ยอ เบิงคนหนึ่งในชุดขาวผู้หญิงในชุดขาวเป็นผู้พิทักษ์และผู้หญิงในชุดดำคือแทงกาแตงชุจุพบว่าผู้พิทักษ์ล่าถอยไปหลายปีผู้พิทักษ์ยังได้กำหนดรูปแบบเวลาสำหรับแทงกูหลายปีผ่านไปตั้งแต่โลกภายนอกแต่จริงๆแล้วเธอฝึกฝนมาเป็นเวลานานแม้ว่าจะมีตราประทับแห่งสวรรค์อยู่ในร่างของเธอเธอก็ยังคงพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าและทำลายผนึกต่อไปตอนนี้ความแข็งแกร่งของแทงกูเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดและเขาอยู่ห่างจากแดนสวรรค์เพียงก้าวเดียวในเวลานี้ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งได้ปะทุขึ้นในร่างกายของเธอเมฆดำบนท้องฟ้าเปลี่ยนไปและมีจารึกลึกลับปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจารึกเหล่านี้รวมกันก่อตัวเป็นเมฆประหลาดนี่คือจียอนและยังคงเป็นเมฆลัก ขโมยที่หายากมากผู้พิทักษ์ยืนอยู่ในระยะไกลและเห็นเมฆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสีของเมฆนั้นแปลกมากสีขาวชั่วขณะหนึ่งสีน้ำเงินชั่วขณะและสีแดงชั่วขณะหนึ่งสีสันต่างๆเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสีหน้าของผู้พิทักษ์ดูเคร่งขรึม ผิดปกติและเขาพึมพำกับตัวเองว่านี่คือความหายนะของการสูญพันธุ์ฉันหวังว่าเธอจะรอดจากความหายนะครั้งนี้ไปได้อย่างราบรื่นเมื่อเธอทำได้เธอจะกลายเป็นอมตะในขณะนี้แทงกูก็เช่นกันรู้สึกว่าเมื่อเธอขึ้นไปบ ในฟ้ามีลมหายใจที่น่ากลัวอย่างยิ่งภายใต้แรงกดดันของลมหายใจนี้เธอยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าก้อนหินก้อนใหญ่กำลังกดทับหน้าอกของเธอและแม้แต่การหายใจของเธอก็เร็วมีความกังวลบนใบหน้าสวยของเธอไม่นานเนก ความกังวลก็หายไปแต่เขากลับดูมั่นคงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพียงเพื่อช่วยเจียงเช่นแก้ปัญหาของเขาและแก้ปัญหาเพราะเจียงเช่นได้ดิ้นรนเพื่อช่วยเหลือและปกป้องโลกมาตลอดและเธอ แม้ช่วยไม่ได้ท่ามกลางเมฆที่น่าขนลุกบนท้องฟ้ามีฟ้าร้องและฟ้าผ่าบางส่วนปรากฏขึ้นโทรออก ฟ้าร้องและฟ้าผ่าลงมาอย่างกระทันหันนี่คือสายฟ้าสีแดงแขนหนาเมื่อสายฟ้าฟาดแม้แต่ความว่างเปล่าก็บิดเบี้ยวและมีรอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นพลังของสายฟ้านี้แข็งแกร่งมากชูชูเงยหน้าขึ้นมองเมื่อเผชิญกับฟ้าร้องความทุกข์ ยากอันทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวเธอไม่ประมาทเลยมีพลังในเวลานี้ดอกไม้ปรากฏขึ้นที่หลังร่างของเธอดอกไม้นี้น่าทึ่งมากมีกลีบดอกนับไม่ถ้วนกลีบดอกแบ่งออกเป็นชั้นชั้นนับไม่ถ้วนมีเพียง5กลีบในชั้นกลาง10ชั้นในชั้นทอ อี2และอีกหลายกลีบที่อยู่ด้านนอกสุดทุกกลีบมีมนต์ขลังและมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเมื่อเห็นกลีบดอกปรากฏใบหน้าอันสวยงามของผู้พิทักษ์ก็มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอและบ่นว่า โชคของจูจูนั้นดีจริงๆที่จะได้โชคลาภเช่นนี้ฝึกฝนและทำดอกไม้ดาวและใช้ดาวดอกไม้เป็นเครื่องหมายแห่งธรรมะเมื่อเธอเข้มแข็งเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อนาคตอันไร้ขอบเขตเพียงแต่นางก็บ่นเบาๆในระยะไกลดาวหัวที่อยู่เบื่อ บ้องหลังจู่ๆเปลี่ยนเป็นพลังอันทรงพลังแต่ละกลีบเปลี่ยนเป็นพลังและพลังนี้รวมตัวกันเพื่อต้านทานฟ้าร้องความทุกข์ยากที่ตกลงมาจากฟากฟ้าและฟ้าร้องแห่งความทุกข์ยากก็ระเบิดขึ้นกลางอากาศกองกำลังที่น่ากลัวทำลาย ล้างบริเวณนี้ในทางกลับกันจูๆนั้นไม่บุบสลายเมื่อเห็นพลังของแฝเกียงดาวหัวของเธอปากของจูๆก็ลุกขึ้นวาดรอยยิ้มที่มีเสน่ห์เต้าวาคือธรรมะที่เธอฝึกฝนด้วยความเพียรพยายามทั้งหมดของเธอแน่นอนเธอสามารถปลูกเฟ ยังทำได้ด้วยคำแนะนำของผู้ปกครองหากปราศจากคำแนะนำของผู้ปกครองเธอก็จะไม่สามารถได้รับเมล็ดของเต้าวาและเธอก็ไม่สามารถปลูกฝังจากดาวหัว จุด ฟ้าร้องการปล้นครั้งแรกลงมาโดยไม่สร้างความเสียหายให้กับจูจูไม่นานนักสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากครั้งที่สองก็ลงมานี่คือสายฟ้าสีขาวและพลังของมันแข็งแกร่งกว่าอันแรกแต่ไม่ว่าฟ้าร้องความทุกข์ยากจะรุนแรงเพียงใด มันก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันของดาวหัว ภายใต้การคุ้มครองของดาวหัวชูชูประสบความสำเร็จในการรอดชีวิตจากฟ้าร้องความทุกข์ยากครั้งที่สองทางที่สามทางที่สี่ทางที่ห้า ฟ้าร้องแห่งความทุกข์ยากยังคงลงมาในไม่ช้าก็ล้มก้าวและดาวหัวของจูจูต่อต้านฟ้าร้องทุกก้าวครั้งหลังจากฟ้าร้องทุกก้าวครั้งจูจูคิดว่าความทุกข์ยากจะหายไปเพราะก่อนเกิดภัยพิบัติผู้พิทักษ์ได้เล่าบางอย่าง เองเกี่ยวกับภัยพิบัติให้เธอฟังแล้วโดยทั่วไปจะมีฟ้าร้องภัยพิบัติเพียงครั้งเดียวและยิ่งมีพรสวรรค์มากเท่าไรศักยภาพก็จะยิ่งมากขึ้นและฟ้าร้องภัยพิบัติก็จะยิ่งมากขึ้นอย่างไรก็ตามอย่างมากที่สุดมีเพียง9เส้นทอ อ่างเท่านั้นตอนนี้เธอได้ต้านทานฟ้าร้องทุก9ครั้งเมื่อเธอคิดว่าฟ้าร้องความทุกข์อยากหายไปเงาก็ปรากฏขึ้นบนเมฆบนท้องฟ้าเมื่อเห็นเงาใบหน้าของผู้พิทักษ์ที่อยู่ห่างไกลก็เปลี่ยนไปอย่างมากและเขาเตือนทันเวลาโว้ อาชูชูระวังนี่เป็นชาติของเต๋าแห่งสวรรค์เมื่อจุติของเต๋าแห่งสวรรค์ปรากฏขึ้นก็หมายถึงการทำลายล้างและการประหารชีวิตอย่างสมบูรณ์แต่คุณไม่ต้องกลัวเมื่อเจียงเช่นบุกมาก่อนก็ยังมีอวตารของวิถีแห่งสวรรค์ด้วยแอร์ แต่เจียงเช่นได้ทำลายล้างโดยเจียงเช่นเจ้าทำได้เมื่อได้ยินดังนั้นชูชูจึงเงยหน้าขึ้นเธอเห็นเงาที่ออกมาจากก้อนเมฆรัศมีของเงานี้แข็งแกร่งมากซึ่งกดดันเธออย่างมากดาวหัวที่อยู่เบื้องหลังเธอหายไปเธอค่อยๆลุกขึ้น ในยืนร่างของเธอลอยขึ้นไปในอากาศเธอมองไปที่อวตารของเทียนดาวและดาบปรากฏขึ้นในตัวเธอมือ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ชั่วร้ายจริงๆ เจียงเฉินสามารถเอาชนะอวตารของเต๋าแห่งสวรรค์ได้ฉันก็เช่นกัน มีความมุ่งมั่นบนใบหน้าของจูจูในขณะนี้อวตารของเทียนดาวได้เริ่มโจมตีและด้วยแสงวาบของร่างกายเขาปรากฏตัวต่อแน่ อาจูจูและฝ่ามือที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกไปจูจูตอบสนองทันเวลาและยกดาบของเธอขึ้นเพื่อต่อต้านฝ่ามือนี้โจมตีทรูวิลซอสชูชูเพียงสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่พัดมาจากดาบปีศาจที่แท้จริงพลังนี้ ไผ่ซ่านไปทั่วร่างทำให้เลือดของนางตกตะลึงนางอดไม่ได้ที่จะพ่นเลือดออกมาเต็มปากและร่างกายของนางก็สั่นไปข้างหลังด้วยนับหมื่นเมตรทันทีที่พวกเขาต่อสู้อวตารของเฮฟเวนลี่ดาวแสดงพลังที่น่าสะพรึงกลัวสิ่งนี้ทำให้ชู ชูดูสง่างามและอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ มันแข็งแกร่งมากเพียงแค่ยืนนิ่งการจุติของเฮฟเวนลี่ดาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและพลังฝ่ามืออันน่ากลัวก็กวาดไปดอกไม้จูจูแฝกเกียงดาวปรากฏขึ้นและกลีบดอกถูกแยกออกและปิดกั้นต่อหน้าเขากลีบดอกไม้นี้ทำจากสาระสำคัญ ที่แท้จริงอย่างไรก็ตามกลีบดอกไม้นี้ล้มเหลวในการสกัดกั้นการโจมตีของอวตารของเฮฟเวลี่ดาวและกลีบดอกไม้ก็แตกออกโดยตรงจิตใจของจูจูเคลื่อนไหวดาวหัวต่อต้านต่อหน้าเขาจากนั้นกลีบของดาวหัวก็แยกจากกันและกลายเป็น นกลีบดอกนับพันในทันทีและกลีบดอกไม้เหล่านี้โจมตีสวรรค์อย่างท่วมท้น